After Work Podcast Give you good inspiration. สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า Hard Skill กับ Soft Skill กันบ้างไหมครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคปัจจุบันนี้ ทักษะทางด้าน Soft Skill นั้นมีความสำคัญ ไม่แพ้ทักษะทางด้าน Hard Skill เลยทีเดียว ซึ่งวิกฤตโควิดในครั้งนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่าทักษะทางด้าน Soft Skill มีความจำเป็นอย่างมาก ซึ่งผมขออธิบายแบบย่อในเบื้องต้นก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบว่าสองทักษะนี้คืออะไร Hard Skill คือทักษะความรู้ที่ใช้ในการทำงาน ที่สามารถสอนกันได้และวัดผลได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านวิชาการหรือทางเทคนิค ส่วน Soft Skill นั้นคือทักษะทางด้านอารมณ์ การอยู่ร่วมกับผู้อื่น การพัฒนาตัวเอง หรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นี่คือเบื้องต้นของสองทักษะนี้ ซึ่งสามารถแจงออกมาได้อีกมากมาย และในวันนี้ผมจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง ห้า Soft Skill สำคัญที่นายจ้างต้องการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ โดยจะขออ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ จ็อบ บี เค เค มาสรุปดังนี้ครับ ข้อ หนึ่ง Active Learning การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ คือการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการลงมือทำ คือจะต้องคอยสังเกตปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และจะสามารถนำมาแก้ไขได้อย่างไร หรือพัฒนาให้ดีขึ้นได้อย่างไร ขอยกตัวอย่างครับ เช่นในระบบขั้นตอนการทำงานต่างๆ ที่เราทำปัจจุบันนั้น ในระหว่างที่เราทำ จะสามารถลดขั้นตอนหรือปรับปรุงขั้นตอนอะไรได้บ้าง ที่จะสามารถช่วยให้งานเสร็จเร็วขึ้น หรือได้งานที่ดีมากขึ้น ซึ่งเราอาจจะทำได้โดยการทำเป็นสรุปและหาทางแก้ไข เพื่อนำมาเสนอกับคนในทีม และนำมา discuss กัน เพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไข ข้อ สอง Learning Capability คือความสามารถในการเรียนรู้ หรือตระหนักในการเรียนรู้อย่างมีตรรกะ การเรียนรู้ไม่มีคำว่าสิ้นสุด เพราะว่าเทคโนโลยีนั้นเดินไปข้างหน้าตลอด ซึ่งเราจะต้องปรับตัวเองให้มีความรู้ใหม่ๆ ให้ทันเสมอหรือล้ำหน้าเกิน โดยเฉพาะต้องตระหนักถึงการหาข้อมูลหรือความรู้ใหม่ๆ ที่สามารถมาเสริมสร้างในอาชีพของตนเอง เพื่อนำมาปรับใช้ในการทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น ในอาชีพของเรามีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติมากขึ้น คือถ้าเราเป็นคนอ่อนทางด้านภาษา เราก็ควรที่จะต้องศึกษาและฝึกที่จะสื่อสารกับภาษาที่จำเป็นต่อการทำงานให้มากขึ้น ซึ่งมันจะเป็นการช่วย upskill ให้กับตัวเราเอง ถึงแม้ว่าในยุคข้างหน้าจะมีแอปที่สามารถแปลภาษาได้ล้ำมากขึ้นก็ตาม เราก็ควรที่จะฝึกพูดเองให้ได้บ้าง อย่างน้อยก็ต้องสองภาษาเป็นอย่างต่ำ หรือถ้างานที่เราทำนั้นได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ เราก็ควรต้องแบ่งเวลาหลังเลิกงานบางส่วนมาฝึกและศึกษา skill นั้น เพิ่มเพื่อให้ตัวเราเองนั้นโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ ข้อ สาม Creativity ความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากประสบการณ์ ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้มา เพื่อที่จะได้มาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อส่งผลดีให้กับตัวเองและองค์กรมากที่สุด เช่นเราควรนำประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสบความสำเร็จหรือปัญหาที่เกิดขึ้น นั้นนำมาสรุปให้เกิดการเรียนรู้ เพื่อที่จะนำไปพัฒนา Product หรือกระบวนการขั้นตอนการทำงานในอนาคต ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด หรือลดการที่จะเกิดปัญหาในอนาคต ซึ่งเราไม่ควรปล่อยให้ประสบการณ์เหล่านี้ผ่านไปอย่างสูญเปล่า ข้อ สี่ Emotional Intelligence ความฉลาดทางอารมณ์ เข้าใจอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น คือต้องเข้าใจอารมณ์ของตนเอง และสามารถจัดการอารมณ์ของตนเองให้ได้ ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์แบบไหน และรวมถึงต้องเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นด้วย ว่าตอนนั้นเขาเป็นอย่างไร และต้องมีวิธีการเข้าหาบุคคลนั้นได้อย่างราบรื่น เพื่อไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆ และทำให้งานดำเนินไปอย่างราบรื่น ซึ่งผมคิดว่าทักษะด้านนี้อาจจะต้องใช้ความรู้ด้านจิตวิทยาในการสื่อสารเข้ามาช่วย และจะต้องใช้ให้เป็นด้วยครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น ในการทำงานเมื่อมีปัญหาและมีคนมาโวยวายพูดจาไม่ดีกับเรา เราก็ต้องสามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ได้ โดยไม่ทำกิริยาไม่ดีกลับ แต่ต้องหาวิธีพูดในเชิงจิตวิทยาเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น หรือไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะต้องขอความช่วยเหลือกับผู้อื่น เราต้องมีวิธีที่จะพูดกับคนนั้นๆ ให้เขาเต็มใจที่อยากจะทำให้เรา โดยจะต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมและเทคนิคในการพูดเป็นสิ่งสำคัญ และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า Leadership Ability ความสามารถในการเป็นผู้นำ แม้ว่าจะไม่ใช่หัวหน้าหรือผู้จัดการ แต่ต้องมีความคิดแบบผู้นำ ไม่ต้องรอคำสั่งอย่างเดียว มีความกล้าตัดสินใจในบางปัญหา เพื่อหาทางแก้ไขหรือปรับปรุงให้ดีขึ้น และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องกล้ารับผิดชอบในความผิดพลาด เพื่อหาทางแก้ไขปัญหา เพราะเป็นธรรมดาที่มนุษย์ต้องมีความผิดพลาดบ้าง แต่สิ่งที่เหนือไปกว่าก็คือ การที่กล้ารับและเผชิญเพื่อที่หาทางออกให้ได้ ขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้าเราได้รับมอบหมายให้เป็น owner ดูแลโปรเจกต์หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ย่อยหรือหลัก เราอาจจะต้องกล้าตัดสินใจในบางเรื่อง เพื่อให้โปรเจกต์นั้นดำเนินต่อไปได้ โดยอยู่บนพื้นฐานข้อมูลที่เพียงพอและถูกต้องต่อการตัดสินใจ หรือไม่ว่าจะเป็นการกล้าที่จะประสานงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นการนัดการทำ meeting เพื่อหาข้อสรุป เพื่อให้ขั้นตอนการดำเนินการ flow ต่อไปได้ นี่ก็คือ ห้า ข้อสรุปที่คิดว่าจะเป็นทักษะสำคัญ ที่จะให้เพื่อนๆสามารถเอาไปเป็นแนวทางในการพัฒนาตัวเองในชีวิตการทำงานนะครับ ผมคิดว่าหลายๆองค์กรคงมีทักษะที่ต้องการแตกต่างกันไป โดยข้อมูลนี้ขอแชร์เป็นแนวทางเพื่อเตือนให้รู้ว่าตัวเราเองนั้นจะหยุดพัฒนาไม่ได้ ถ้าอยากจะก้าวหน้าต่อไป ต้องก้าวให้ทันความเคลื่อนไหวของโลก ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด คือข้อความที่ได้ยินคุ้นชินหู แต่มันใช้ได้มากจริงๆนะครับ ส่วนในตอนหน้าผมจะขอแชร์เรื่อง Hard Skill เพื่อนๆท่านใดสนใจโปรดรอรับฟังตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการพูดเพียงเท่านี้ After Work สวัสดีครับ